สังฆคุณัง สรณังคัจฉามิ สุทินัง วัตเมธานัง ทานังมี ปาริสุทัง อาสาวะ ขยาวะหัง นิพพานัง สังขตังโหตุ อนาคติกาลี สาธุ วัตถุทาน ของพวกขน่อยทั้งหลาย อันเป็นของครอบครัว พ่อใหญ่บุญดาบ พร้อมลูกและหลาน พร้อมญาติพี่น้องทั้งหลาย ได้มีความเลื่อมใส ในการให้ทาน การให้ของกินสำเร็จ อาสาวะไข ขอความสิ้นไป แห่งเครื่องรองสันดาน ขอให้พวกเขาหน่อยทั้งหลาย มีความสุขสำราญ ได้ถึงพระนิพพาน ในอนาคตการ เบื้องหน้านั้นเถิน อิมานี มายังพันติ พินดาภตานี มาตกาภตานี อัฏฐาติกา ทีบาลัง กาปาลุขัง ปัจจยทานัง สาปริวารัง ภิกขุสังคัสสะ โอโนสายามา สาธุโนพันติ ภิกขุสังโฆ ปาติคันหาตุ อัมมหากัง ทีคลตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ พวกขน่อยทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ข้าบิณฑบาต พร้อมด้วยภัตตาหาร กับทั้งกองอัฐา บริขารแปดประการ มีต้นกระพึกปัจจัย และเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ พวกขน่อยทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ให้แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงหับ วัตถุทาน ของพวกขน่อยทั้งหลาย เพื่อหวังประโยชน์ เพื่อหวังความสุข ให้แก่พวกขน่อยทั้งหลาย วัตถุทาน ทั้งหลายเหล่านี้ พวกขน่อยทั้งหลาย ขออุทิศ ถึงจิตตา ดวงวิญญาณ ให้แม่ใหญ่ใส พิมมะสอน ผู้ล่วงลับไปแล้ว มีครอบครัว พ่อ